แมนแมนเต็มเลย
แก้วซื้อเสื้อยัง
แม่แม่ยูทูบเบอร์ลงให้กล้องไลฟ์สดด้วยนะคะ
ยอมยอม
นี่นี่ข้างหน้าคุณนี่แหละ
เสือล่อฟังข้าง เหยียดแดนรัตนพรเลย
ผมเขาก็ได้ครับผม
แก้วครับ
อ๋อโอเค นี่มาหาถึงที่เลยเนาะ
เฮ้ยเพราะว่าวันนี้วันนี้น้องแก้วจะอยู่ชอบแก้ว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออาจิตตะทำไมหน้าแดงจัง พี่อาจิตตะพี่อาจิตตะโอ้ย
ลูกแก้วเต้นนะ
เราเพิ่มเสียงไฟให้นะครับ เสียงไฟนวลๆครับ
ไปเช็คข้าว
โอ้ยแต่จิบ่ยางต่ำกล้อง แม่ได้อยู่ลูกจะต่ำกล้อง
ใช่ครับผม เจ โอ สิ เอาผมลงลงเหรอครับจะไปทางไหน
จะไม่ไป <laughs> ตามมา ต่ออยู่
ไปเลยยังไก่ไก่
น้องจะไป check sound ครับแต่ว่ากว่าจะไปถึง เวทีได้ก็ต้องผ่าน ต้องผ่านการถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ตลอดทางก่อนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตได้ไหม
ครับโอ้ ยูทูบเบอร์จากทั่วสารทิศก็กำลังตามเก็บถ่ายภาพน้อง
แม่นบอก
ข้าวอยู่นี้แล้วข้าวด้วย
ข้าวด้วยคือแบบออกมาหมดเลย เพราะว่ามันต้อง
เคยไหมแบบว่ากำลังกินข้าวอยู่เห็นข่าวแล้วต้องหยุดกินข้าวแล้วมาพูด
เคยพูดข่าวด่วนแล้วแบบน้ำลายมันฟุ้งออกก็แล้วแบบเราต้องเทคใหม่แบบหลายรอบมากๆใช่ครับเพราะว่าแบบมันต้องกระแทกกันว่าข่าว ข่าวข่าวด่วน
วันดีนะครับ
นี่แล้ว ฝังตัว
เจอพี่อุ้มครั้งแรก
ผม เจ โอ สิบ
อยู่หลังนี้
<laughs>
พี่โจบอกว่าไปล่วงหน้าไปเลยว่ะ ลูกแก้วนี่ดังมากเลยนะ
แม่ครับ
สมัยพ่อเป็นเด็กพ่อเล่นมากลูกแก้ว
โอ้ คนละลูกแก้ว
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
ได้
ยังคือบอกคือยังจะของเถ่าเลยพี่ว้าย
เท่าตัวสามสิบเอ็ดหรอแหม
โอ้
เขาไม่เล่น
แล้วครับ พี่น้องครับ นี่คือช่อง
เอามาถ่ายเรา
โอ้ยรอชมซื้อไม่เป็นประโยชน์เพียงโทรศัพท์
เปลี่ยนดาว
ไปกดติดตามพี่ลีนะ
ธรรมนูญซาว
ครับ
น้องแก้วเป็นไงบ้างความรู้สึกหลังจากเจออีหลา ครั้งที่สอง
สองยังว่าตื่นเต้นแล้วยังมาเจอกล้อง
ก็ต้อง
เออกล้องหลาย
อันนี้สิบหก
หลายแห่งครั้งแรกในชีวิต
แทบช็อก
เนี่ยช็อกแล้วก็หมอร้อง
เออปกติก็จะโดนถ่ายเนาะโดนถ่ายแค่แบบโอ้สวยงามพร้อมลายเส้นนะครับ พร้อมลายเส้นนะครับ
หัวใจด้วย
ใช่
ธรรมนูญซาวอันนี้ลูกแก้วซาว
เอาเสียเอ็มกับเสียอาร์มกับปานนี่
เจอแบบพวกกลับบ้านไหลหลายกลับบ้านเลย
ถ้างั้นไม่ถ้างั้นไม่ทำลาบวชเหมือนกันนะ
หนีจากหนีไม่เป็น
พ่อจะมีทำช่อง ข่าวด่วนมาแล้วจ้า
ได้ไร
ได้ไรข่าวด่วนมาแล้วข่าวด่วนมาแล้วจ้า พบเสียอามกับกระเทยอยู่หลังเวที จูจี้จูจีกันโอ้ยยายรับไม่ได้
อันนี้อันนี้ใช่ช่องอะไรยายไรข่าวกระแส
ยายลายตายไม่ตายก็เผา โอ้วันนี้ไม่ฝนฝนไปแล้วฝนไปแล้ว
เวลาที่อ่านข่าวแล้วลงช้า เอฟ ซี ก็จะมาว่าเรา มันไม่ด่วนแล้วไม่ต้องด่วนแล้ว
ช่วงนี้ช่วงนี้
ใจเสียอามใจรถครับ
ช่วงนี้ข่าวเยอะมากเนาะ
ว่าจะตามมา
วันเอาวันหนึ่งได้กี่คลิปเอา
เพิ่มค่าตัวให้
ฉันถ้าเสียอามน่ารักเฮ็ดตุปูอยู่นี่
บางคลิปก็เจ็ดแปด
โอ้ยคือถามจังซี่เนาะถามเหมือนอยากให้ออกไป
หลายปีแล้ว
หลายปีเป็นปีแล้ว
แต่พวกเราถ่ายคลิป
แกแกจำไม่ได้
รู้จัก
แซงไปเลย
รู้จักเลยนะห้าปีกว่าเขาพบเลย
เจ๊ว่าเกินแป๊บเดียวแสนกว่าวิว
ปีแล้ว
พวกเราถ่ายสิบคลิป
ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่ม
แล้วก็หายไปพักนึงนะครับ
หายไปไหนครับ
หายตัวหายตัว
เขาหายไปเขา
คุณมีอะไร
ส่วนตัวไหมส่วนตัวพอนี่ก็ทักมาร้องไห้ด้วย ร้องไห้ร้องไห้เลยร้องไห้
ขอรูปนะครับผมครับ
ใช่ไหมครับ
โอ้
ขอบคุณครับติดตามอยู่ครับ
นึกมาทักมาห้องไงโอ้ครับ
ครับผม
ไม่ไม่เคยอกหักนะนี่มีแต่หัก
ขออนุญาตครับ
ผมว่า
ขออนุญาตครับผม
ผมอยากยืนใกล้ผม
ขอบคุณครับ
เสียใจ
เจอคนดังครับผม
ครับถ้าเล่นฟุตบอลไม่อยู่ทีมพี่ธรรมนูญแน่นอน
ครับตอนนี้เวทีก็ใกล้จะ พร้อมที่จะ check sound แล้วครับผมเดี๋ยวสักครู่จะ check sound
เฮ้ย